สวัสดีครับ อยู่กับผม <coughs> วาซาบินะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เอฟ เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อใหม่เป็น สี่ วี สี่ อี พี หนึ่ง เลย พอดีไม่ได้ลง YouTube มานานไปมุ่นอยู่กับ TikTok นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน เอฟ เอฟ มีตัวข้างล่างนะ มีตัวไปไปที่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งระวัง มีตัว ขึ้นไม่ได้ โอ้สู้คาตานะไม่ได้อะขอโทษ มันสู้ยากคาตานะ มามาเดี๋ยวรอบ รอบนี้เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไปเลย ลากหัวคมๆครับ พอดีผมไปฝึก sniper สับยิงมาด้วย ผมลงคลิปล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยสามเดือนแล้วบอกไม่รู้ไม่รู้ยังมีคนดูไหมทำไปเล่นๆนะครับคลิปนี้ เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ด้วยไม่รู้คนจำได้ไหม แล้วผมเล่นในโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะ มีตัวสองทิศเลย ให้เพื่อนช่วยดักให้เลย ขึ้นมาบ้านกลางให้หมดเลย มันเข้าบ้าน ยึดบ้านกลางได้เราได้เปรียบแล้ว ไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะขอโทษครับขอโทษมือลั่นมือลั่น น่าจะอยู่บ้านนี้นะผมเห็นบ้านนี้ ใช่จริงด้วย โอ้ตายเลยแต่ผมทำให้เพื่อนรู้ละ จะรอดไหมเนี่ย โอเครอดรอด อาจจะเล่นขัดใจขัดใจหน่อยนะพอดีผมไม่ได้เล่นนาน ซื้อปืน เอ็ม พี ไฟว์ ดีกว่า รอบนี้จะว่าจะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ทั้งเกมเลยกับพาโอให้พาราฟอลอีกใจดีจัง เพื่อนใจดีจัด ทักษะสับยิง แบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก มีมังกรนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบมังกรเลยครับ มันให้ของก็จริงแต่มันเป้าล็อกอะครับ มีตัวมานะ ผมดักทางให้เพื่อนดีกว่า ผมปรับแต่งปุ่มเนี่ย มันชอบไปสโคปเอง
First blood.
โอเคได้แล้วนะ ผมปรับปุ่มอีกนิด
Double kill.
อุ้ย โดนยิงหัวโดนสไนแน่เลย ไม่อยากเป็นคนที่กากสุดในทีมเนี้ย ที่โหลแน่เลย ขอโทษด้วยไม่ได้เล่นนาน มันยึดข้างบนมาแล้ว ปรับปุ่มใหม่ยังไม่ค่อยถนัดอะครับ ตัววิ่งไปชุบเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
เอ้าเบอร์หนึ่งแตกอีก
First blood.
จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยไม่อึดจัง โดนไปหลายนัดจัด โอ้โหเลือดมันก็เหลือยี่สิบสองเนาะ ผมรำคาญผมสโคปมากเลยมันอยู่ไม่ตรงสักที อ๋อที่เดิมเลยนะ รอบนี้เอาปืน ไปแก้มือหน่อย
ไปตรงนั้น
ผมมากับเบอร์สามนะผมคิดถูกนะ แต่เบอร์สามก็เก่งอยู่ โล่งเบอร์สามโล่งไม่ต้องไม่ต้องบ้า มันไปฝั่งเพื่อนหมดเลย เดี๋ยวผมจะไปชาร์จมันเลยแล้วกัน หวังว่าข้างหลังจะหมดแล้วนะ เรียบร้อยล้ม ตัวสุดท้ายแล้ว อุ้ยเข้าหัวเลยวะ แรงเกิน
ขอบคุณนะ
โอเค ชุบ ชุบเพื่อนได้ละ ไม่ต้องชุบหรอก อุ้ย มันก็ชุบ
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอ้ บ้าเอ้ย บอกเพื่อนแล้วไม่ต้องชุบหรอก แต่ไม่ได้เปิดไมค์ไง เขาจะได้ยินได้ไงล่ะ อุ้ย ตึงจัด โอ้ที่โหลเลยยังไม่ได้สกิลเลย แต่ damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเจ็ดร้อยอยู่ เมื่อกี้พอจะได้คิวมันก็ชุบ เล่นเวกเตอร์เลย เอามีคน เอ เอฟ เค อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ โห ว่าจะเอาคิวฟรีเพื่อนเอาเลย มีตัวอยู่ขวานะ เห็นมันขึ้นใน minimap ได้มาละหนึ่งคิว โอ้ยบีไฟมา ของชอบ ตัวท้ายละ โอ้อดคิวเลย เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู เมื่อกี้ก็ได้เห็นแล้วนะ โชคดีจัด ไปสุ่มได้ท่าปักธงมาสามวัน อย่างเท่ ฝันมานานแล้วว่าจะได้ใช้ แต่ไม่เคยได้เลย เสียงอะไรเนี่ย ช้ำๆ อีกรอบแล้วกันนะครับ ผมจะเอา skill ไหนไปดี เอา skill นี้แหละ รอเกมเริ่มแป๊บหนึ่งนะครับ
My new song for this will be a battle cry.
I trained myself for this on Bermuda.
First blood.
ขอของหน่อย
Double kill.
อ๋อมาอยู่นี่เหรอ เมื่อกี้นึกว่าอยู่ข้างหลังหาไม่เจอ เอามา จี เอ็น สิบแปด
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอบคุณมากนะเพื่อนที่คุณฝึก อี พี ให้ทุกคนแล้ว แอคหน่อย แอคหน่อย ปกติไม่เคยมี ไอเทมเติม
First blood. Double kill.
เก็บหมดครับ เก็บสองนะ เวลสามแต่ เอ็ม พี ไฟว์ ปืนโปรด
ปืนปลดล็อกให้ทุกคนแล้ว
ได้ข่าวว่าแบบนี้ได้กันบัฟด้วย ผมยังชอบเลย เพื่อนจะซื้อเห็ดอีกทำไม ในเมื่อเขาได้บัฟให้แล้ว ยิงมังกรให้ร่วง รอให้มาฝั่งนี้ก่อนเราจะได้ได้ airdrop หวังว่าศัตรูจะยังไม่ยิงร่วง อ่า โอเค จังหวะนี้แหละ ผมชาร์จเลยดีกว่า ผมขึ้นชาร์จฝั่งนี้
First blood. Double kill.
ตัวท้าย เรียบร้อย ฟอร์มาสสอง ฟอร์มาสก็ของชอบเหมือนกันครับ เพิ่งได้ skin มาเหมือนกันจาก clan นะ แลกเต็ม clan เอา
ขอของหน่อย
ขออะไรอีกเงินหมดแล้ว สับยิงครับ อ้อมข้างเลย โดนยิงนะ ยิงกลับบ้าง ไม่เกรงใจส่วนยิงมายิงกลับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหลบหน่อย เอาบาเลตมาดีกว่า เฮ้ยอันนี้แหละ มันแมตช์สุดท้ายแล้วถ้ามีแมตช์ยืดเยื้อจะเอาบาเลต ตัวท้ายแล้วนะ ปักธงโชว์มันไปหน่อย โอเคครับ วันนี้คลิปผมก็จะอัดไปแค่นี้นะครับ อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าหน้าเอาอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมวาซาบิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ